ตอนที่สามร้อยหกสิบศิษย์น้องเย่จะเป็นบุคคลที่ไร้เทียมทานเช่นนั้นหรือไม่ หลังเฝ้ามองจนชวิเหวินเซี่ยหายลับตาไปแล้ว หลี่ซิวหยวนก็ขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยพลางมองป้ายสีม่วงทองในมือของนักพรตชิงอวินก่อนจะถามขึ้นอย่างสงสัยว่า อาจารย์ป้ายสีม่วงนี้มีที่มาเช่นไรหรือขอรับดูมิธรรมดาเลย นักพรตชิงอวินนิ่งไปสักพักพลางเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าป้ายสีม่วงนี้คงจะเป็นสัญลักษณ์แสดงฐานะอย่างหนึ่งกระมัง คงจะ หลี่ซิวหยวนจึงถามต่ออีกว่าอาจารย์หรือว่าแม้แต่ท่านก็ยังมิทราบที่มาของศิษย์น้องชวีหรือขอรับ นักพรตชิงอวินลูบหนวดสีขาวโพลนของตัวเองเบาๆและมิได้ตอบถามของหลี่ซิวหยวนตรง ฮ่าฮ่า พลางหันไปมองยังทิศทางที่ชวีเหวินเซี่ยเดินจากไปอีกครั้ง ต้องบอกว่าแท้จริงแล้วชวีเหวินเซี่ยมีฐานะเช่นไรนั้น เขาผู้เป็นอาจารย์เองก็ยังมิทราบเช่นกัน จำได้ว่า ปีนั้น ในคืนที่มืดมิดและลมกระโชกแรง จู่ๆผู้แข็งแกร่งสวมอาภรณ์สีดำลึกลับผู้หนึ่งก็ได้พาดวิเหวินเซี่ยมายังสำนักชิงหยาง ตอนนั้นสำนักชิงหยางเองก็เรียกได้ว่าถึงขั้นจนตรอกก็ว่าได้ แต่โชคดีที่ได้ชวิเหวินเซี่ยมาเข้าร่วมจึงทำให้สำนักชิงหยางยังอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ และในค่ำคืนนั้นผู้แข็งแกร่งลึกลับยังได้บอกนักพรตชิงอวินด้วยว่า ขอเพียงให้ชวิเหวินเซี่ยบำเพ็ญเพียรอยู่ที่สำนักชิงหยางเขาจะช่วยฟื้นฟูค่ายกลป้องภูผาของสำนักชิงหยางที่ใช้การมิได้มานับร้อยปีให้ และยังได้มอบศิลาวิญญาณหนึ่งหมื่นก้อนรวมถึงยารวมจิตอันล้ำค่าเม็ดหนึ่งให้แก่สำนักชิงหยางอีกด้วย ด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ นักพรตชิงอวินย่อมตอบรับโดยมิลังเลใดๆ อยู่แล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเหตุใดเขาถึงปล่อยให้ชวิเหวินเซี่ยผู้ปากร้ายพูดจากระแนะกระแหนเขาตลอดเวลาส่วนเขากลับมิโกรธนางเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่วนที่มาของชวิเหวินเซี่ยนั้น เขารู้ดีว่ามิใช่สิ่งที่เขาจะคาดเดาได้และมิมีสิทธิ์ที่จะรู้อีกด้วย หรือต่อให้รู้ก็อาจจะมิมีประโยชน์ใดๆมิหนำซ้ำยังอาจเป็นภัยต่อตัวเขาและสำนักชิงหยางเสียด้วยซ้ำตอนนั้นเองหลี่ซิวหยวนก็ยังคงถามต่ออย่างมิลดละอาจารย์ข้าถามท่านอยู่นะขอรับ หลังจากได้สตินักพรตชิงหวินก็ได้เปลี่ยนเรื่องทันทีซิวหยวนช่วงนี้อาจารย์จะต้องไปที่เมืองหลานซีเรื่องน้อยใหญ่ในสำนักชิงหยางคงต้องฝากเจ้าช่วยดูแลด้วยก็แล้วกันนะ หลี่ซิวหยวนชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับคำสั่ง หลังจากหลี่ซิวหยวนเอ่ยลานักพรตชิงอวินแล้วก็ได้กลับไปที่เขาด้านหลังอีกครั้ง เมื่อมาถึงเขาด้านหลัง เย่ฉางชิงที่ได้รออยู่นานก็รีบเดินเข้ามาหาทันที ศิษย์พี่ใหญ่ข้าสามารถดูดซับปราณวิญญาณธาตุต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้สำเร็จแล้วขอรับ จากนั้นเย่ฉางชิงก็ได้เอ่ยถามอย่างเป็นกังวลว่าหลังจากนี้มีสิ่งใดที่ข้าต้องระวังเป็นพิเศษหรือไม่ขอรับหลี่ซิวหยวนเอามือไพล่หลังใบหน้ายังคงเรียบนิ่ง หลังจากนิ่งเงียบอยู่พักใหญ่ ในเมื่อกำหนดปราณในร่างกายได้แล้วถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ลองสร้างหลักฐานปราณดู หลี่ซิวหยวนแซงทำเป็นพูดเกินจริงว่าแต่ศิษย์น้องเย่เวลาสร้างหลักฐานปราณนั้นเจ้าต้องระวังเป็นพิเศษด้วยละเพราะต้องคอยควบคุมให้อยู่ในระดับที่พอดี หากปราณวิญญาณที่ขัดเกลานั้นมีมากเกินไปและใช้เคล็ดวิชาขจัดออกไปมิทันจะทำให้เส้นลมปราณอุดตันถึงขนาดทำให้ร่างของเราระเบิดออกและตายได้ มิหนำซ้ำตัวเจ้านั้นยังจะต้องขัดเกลาปราณวิญญาณทุกธาตุซึ่งพิเศษกว่าคนอื่นๆเช่นนั้นขั้นตอนนี้ยิ่งต้องระมัดระวังให้มาก ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงก็นิ่งไปก่อนจะพยักหน้ารับรู้ ขอบคุณศิษย์พี่ใหญ่ขอรับ เจ้าทำไปเถอะข้าจะนั่งอยู่ตรงนี้หากเกิดอะไรขึ้นศิษย์พี่จะคอยเตือนเจ้าเอง สิ้นเสียงเย่ฉางชิงก็กลับไปนั่งอีกครั้ง ทว่าผ่านไปมิกี่อึดใจ หลังจากเย่ฉางชิงเริ่มขัดเกลาปราณวิญญาณธาตุต่าง ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นทั่วทั้งเขาด้านหลังก็เกิดลมกระโชกแรงปราณวิญญาณธาตุต่างๆแทบระเบิดออกภายในพริบตา ขณะที่เย่ฉางชิงนั้นดูราวกับภูผาที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นเพื่อคอยดูดปราณวิญญาณธาตุต่างๆเข้าสู่ร่างกายอย่างบ้าคลั่ง เวลานี้มิเพียงแต่เขาด้านหลังเท่านั้นแต่ปราณวิญญาณฟ้าดินทั่วทั้งเขาอวินชางก็ล้วนปะทุขึ้นมาก่อนจะพุ่งตรงไปยังด้านหลังเขาราวกับสายน้ำขณะเดียวกันแม้พวกศิษย์สำนักชิงหยางจะรู้สึกโกรธเคืองมากเพียงใดแต่เพราะเห็นแก่หน้าของศิษย์พี่รองชวิเหวินเซี่ยพวกเขาจึงทำได้เพียงเก็บอาการนั้นไว้และมิมีใครกล้าพูดออกมา